ข้อ 1 นะครับ ถ้า z เท่ากับ x บวก yi และ 1 ส่วน z เท่ากับ 1 ส่วน a บวก bi บวกด้วย 1 ส่วน a บวก ci เมื่อ a b c x และ y เป็นจำนวนจริงแล้ว จงหาค่าของ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับข้อใด ข้อ 1 a กำลังสองบวก b กำลังสอง คูณ a กำลังสองบวก c กำลังสอง หารด้วย 4a กำลังสองบวก วงเล็บเปิด b บวก c วงเล็บปิดกำลังสอง 2 a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดคูณด้วย a กำลังสองบวก c กำลังสอง หารด้วย 4a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง ข้อ 3 a กำลังสองลบ b กำลังสองทั้งหมดคูณด้วย a กำลังสองลบ c กำลังสองหาร 4a กำลังสองลบวงเล็บเปิด b บวก c วงเล็บปิดกำลังสอง ข้อ 4 a ลบ b a กำลังสองลบ b กำลังสองทั้งหมดคูณด้วย a กำลังสองลบ c กำลังสอง หาร 4a กำลังสองลบ b กำลังสองลบ c กำลังสอง ข้อนี้ก็เป็นเรื่อง จำนวนเชิงซ้อนนะครับ โจทย์กำหนดให้ z มีค่าเท่ากับ x บวก yi ซึ่งให้เราสังเกตนะครับ โจทย์ต้องการหาค่า x กำลังสองบวก y กำลังสอง หากเราสังเกตดีๆ เราก็จะรู้ว่า เมื่อ z เท่ากับ x บวก yi แล้ว ขนาดของ z ก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง ถูกอันนี้คือเป็นทฤษฎีนะครับ ขนาดของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยจะเท่ากับจำนวนจริงยกกำลังส่วนจริงยกกำลังสองบวกด้วยส่วนจินตภาพยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เหมือนให้เราหาง่ายๆก็คือหาขนาดของ z ออกมา ซึ่ง z โจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วครับว่า1ส่วน z มีค่าเท่ากับ เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาขนาดของ z ออกมาให้ได้ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ โจทย์ให้ว่า1ส่วน z เท่ากับ1ส่วน a บวก bi บวก1ส่วน a บวก ci ก็ ขั้นแรกนะครับก็ทำฐานให้เท่ากันครับคือตามหลักการคูณปกติ ก็จะกลายเป็น a บวก bi คูณ a บวก ci ถูกไหมครับ ข้างบนก็คือ เอามาบวกกันเลยถูกไหมครับ เป็น a บวก ci บวก a บวก bi นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ส่วนเป็น เศษเป็น 2a บวก b บวก c ทั้งหมดคูณ i หาร a บวก bi คูณกับ a บวก ci นี่คือ 1 ส่วน z แต่ข้อนี้นะครับโจทย์ต้องการค่าของ z ถูกไหม <coughs> เพราะฉะนั้นเพื่อความง่ายนะครับเรากลับเศษเป็นส่วน จะได้ค่า z มีค่าเท่ากับ a บวก bi คูณ a บวก ci หาร 2a บวก b บวก ci ครับผม นำมาคิดต่อนะครับ จากหน้าเมื่อกี้นะครับ และวิธีการหาขนาด ก็คือการใส่แอปเข้าไปทั้งสมการ ซึ่ง <coughs> เมื่อเราใส่แอปเข้าไปนะครับ ก็จะได้ขนาดของค่า z ถูกไหมครับ <coughs> แต่การทำข้อนี้เราก็ต้องรู้คุณสมบัติของการคูณ ว่าแอป สามารถกระจายในวงเล็บ การคูณได้นะครับ เพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยเราสามารถกระจายออกมาเป็นแอปของ a บวก bi คูณกับแอปของ a บวก ci หารแอป 2a b บวก ci ก็คือ ขนาดของ z จะมีค่าเท่ากับขนาดของ a บวก bi คูณด้วยขนาดของ a บวก ci หารด้วยขนาดของ 2a บวกวงเล็บเปิด b บวก ci ซึ่งขนาดของ z ก็คือตรงตามที่โจทย์กำหนดถูกไหมครับ เพราะว่าขนาดของ z ก็มีค่าเท่ากับ square root x กำลังสอง บวก y กำลังสอง ขนาดของ z ก็จะมีค่าเท่ากับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง ครับผม เรา เขียน ใหม่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเราหาขนาดของแต่ละอันออกมาครับ ขนาดของ a บวก bi ก็คือ square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ขนาดของ a บวก ci ก็คือ square root a กำลังสองบวก c ยกกำลังสอง ขนาดของ 2a บวก b บวก ci ก็คือ 2a ยกกำลังสอง บวก b บวก c ยกกำลังสอง และใส่ square root มีค่าเท่ากับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง เมื่อเรายกกำลังสองตลอดทั้งสมการนะครับ ค่า square root ก็จะหายไปทั้งหมด ก็จะเหลือสิ่งที่เราต้องการก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง มีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองคูณ a กำลังสองบวก c กำลังสองหาร 4a กำลังสอง บวก b บวก c ยกกำลังสอง เมื่อเราได้ค่านี้ออกมาแล้ว ก็เอาไปเทียบกับช้อยครับ ซึ่งคำตอบก็ข้อนี้ก็คือตรงกับช้อยที่ 1 นั่นเองครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องจำนวนเชิงซ้อน ซึ่ง เราจะต้องรู้คุณสมบัติของเรื่องจำนวนเชิงซ้อนบางประการนั่นก็คือเรื่องขนาด การใส่แอปของ เชิงซ้อนเนี่ยเพื่อหาขนาดของมันนะครับ ขนาดก็จะมีค่าเท่ากับส่วนจริงยกกำลังสองบวกด้วยส่วน <coughs> จินตภาพยกกำลังสองทั้งหมดใส่ square root ครับผม ข้อนี้ โจทย์ให้ค่า z กำหนดเป็น x บวก yi มา และให้สมการของ z อีกสมการหนึ่งออกมา สิ่งที่เราต้องหาก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองก็คือ f z กำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็กระจาย สมการที่โจทย์ให้มายาวๆนั้นนะครับ <coughs> ก็คือไม่มีอะไรมาก เราก็ ทำส่วนให้เท่ากัน แล้วก็ <coughs> กับ เศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเพื่อให้ได้ว่ามีค่า z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราใส่แอปทั้งสมการเพื่อหาขนาด แต่เราจะต้องรู้คุณสมบัติ ของการใส่แอป นั่นก็คือ แอปสามารถกระจายการคูณได้ แอปสามารถกระจายการคูณและการหารได้ แต่ไม่สามารถกระจายการบวกกับการลบได้ เมื่อเราใส่ค่าแอปลงไป และเราก็ให้แอปกระจายผลคูณและผลหาร ก็จะได้เป็นดังรูปนี้นะครับ และเราก็คิดทีละตัวทีละตัวว่าแต่ละตัวนั้นมีขนาดเท่าไหร่ เมื่อเราได้คิดทีละตัวทีละตัวออกมาแล้ว ก็จะได้อยู่ในรูปนี้ซึ่งตรงกับช้อยพอดี ข้อนี้ก็ ตอบข้อ1นะครับผม